มารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมหยิบเอามาสามสีนะครับ ซึ่งจะเป็นเป็นสเปคหกรูก่อนนะครับ ก็มาที่เจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นงานของ บริษัท Cosmis นะครับ ไทยแลนด์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มาในโมเดลที่ชื่อว่า Avirax นะครับ ซึ่ง ตัวของล้อเขาเนี่ย ตัวนี้เขาจะเป็น ล้อ semi-forged นะครับ หรือ ในบ้านเราก็จะมีล้อที่มีคุณภาพประเภทนี้ที่เราเรียกติดหูกันอย่างเช่น ล้อ flow forming ล้อ ถ้าเป็นของ Cosmis เองเนี่ยเขาก็จะใช้ เป็นชื่อภายใต้ชื่อนะครับ Extended นะครับนั่นก็คือล้อเบา นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยของล้อของ Cosmis เนี่ยนะครับก็จะมีการ นะครับดีไซน์ในเจ้าตัว Avirax เนี่ยนะครับ ซึ่ง เราจะเห็นว่าตัวล้อเนี่ยมันจะมีร่องนะครับ ก็คือมีร่องเล็กๆน้อยๆในในโมเดลของตัวลายของก้านนะครับ จุดประสงค์ก็คือเขาต้องการนะครับลดการสะสมความร้อนบนตัวล้อแม็กลง นะครับ เพื่อให้ตัวล้อแม็กเนี่ยมีการคลายความร้อนให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วตัวโครงสร้างของล้อนะครับก็จะผลิตนะครับบนโครงสร้างที่ ในรูปแบบของกระดูกงู นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ นะครับก็จะมีสีเยอะเลย แล้วก็จะมีทั้งสเปคห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับแล้วก็มีสเปคหกรูหนึ่งสามเก้านะครับ มีทั้งสองสเปคเลย ตัวสีเนี่ยสีตัวที่ผมมาให้ดูนะครับ <coughs> โดยเฉพาะสีนี้กับเจ้าสองตัวนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นสี custom นะครับ เป็น limited นะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นสีเขาเรียกอะไร สีเขาจะเป็นเหมือนกับ คาร์บอน สีคล้ายๆ Kevlar นะครับ ซึ่งเขา Cosmis เนี่ยเขาได้ชื่อในเรื่องของการ ของการเขาเรียกอะไรของการผลิตล้อสีที่มีคุณภาพนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยล้อของ Cosmis เนี่ยจะมีการใส่สีที่ค่อนข้างที่จะ มีความละเอียดนะครับในการเลือกเฉดสีใส่ลงไปบนล้อนะครับ สเปคเก้าครึ่ง นะครับหกรูเป็นสเปคเก้าครึ่งสิบครึ่งซึ่งตรงเนี้ยนะครับทั้งสามสีตรงนี้ นะครับมาให้ดูจริงๆแล้วก็น่าจะมีสีทองอีกราคานะครับ ต่อวง เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทซึ่งวันนี้มาทำโปรโมชั่นให้ลูกค้าด้วยผมลดให้ทันที นะครับ สามพัน บาท แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับใครที่ดูมาแล้วเข้ามาที่ร้านก็ผมทำส่วนลดให้เลยนะครับ สามพัน บาทนะครับก็ตรงนี้ฝาก Rockwheel อยุธยานะครับแล้วก็เจ็ดแปดหก วิวนะครับที่สาขาที่บางปะหันขอบคุณครับ